สวัสดีจ้า พบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงนะจ๊ะ พรุ่งนี้วันที่ 19 ใช่ไหมพรุ่งนี้ 19 กันยายน 2566 เป็นวันคเนศจตุรถี เป็นวันเกิดของพระพิฆเนศเป็นวันเริ่มในการ ถวายเขาเรียกว่าถวายอาหารถวายน้ำนม ถวายของบูชาพระคเนศเพื่อขอพรขอบารมีเนาะที่สำคัญที่สุดเลยที่เต้ยเคยทำนะ คือการถวายหญ้าแพรกแล้วก็ผลไม้ แล้วก็น้ำนมอย่างเนี้ยเนาะ บางสถานที่เขาก็จัดเป็นพิธีใหญ่ๆอะไรอย่างนี้แต่เต้ยทำที่บ้านเนาะอ่ะเรามาดูกันซิว่าวันที่ 19 กันยายนเนี่ยในวันคเนศจตุรถีเนี่ยพระพิฆเนศท่านกำลังจะให้พรอะไรกับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะจ๊ะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะย้ำเลยเนาะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะดูดวงให้อยู่เหนือดวงเนาะอย่าเก็บเอามาดราม่าอย่าเก็บเอามาซีเรียสเอามาเครียดใดๆทั้งสิ้นเนาะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นทรายเท่านั้นนะ โอเคไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะจ๊ะเรามาดูกันซิว่าพระพิฆเนศเนี่ยกำลังจะให้พรอะไรเราเนื่องในวันคเนศจตุรถี พระพิฆเนศกำลังจะให้พรอะไรกับเราเนื่องในวันคเนศจตุรถีเนาะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วนะจ๊ะ19 กันยายนคเนศจตุรถีวันเกิดพระศรีมหาคเนศเนาะบรมครูบรมเทพเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์เนาะเทพเจ้าแห่งสติปัญญาเทพเจ้าที่ขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคเนาะเทพเจ้าที่ประทานความมั่งคั่งร่ำรวยและก็ความสมหวังเนาะเรามาดูกันซิว่าวันที่ 19 กันยายนเนี่ยวันคเนศจตุรถีเนี่ยพระพิฆเนศกำลังจะประทานพรอะไรให้กับเรานะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ รับฟังรับชมอย่างมีสตินะจ๊ะ แล้วหยิบมาก่อน10ใบ ไพ่ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9ใบที่10 เรามาดูกันซิ พระพิฆเนศกำลังประทานพรอะไรให้กับเราเนื่องในวันคเนศจตุรถีไพ่ใบแรกเลยเป็นไพ่ Judgment เห็นไหม ตรงกับกล่องเลย ไพ่หน้ากล่องเขาก็เป็นภาพของไพ่ Judgment Judgment คำพิพากษาจากสวงสวรรค์ เนาะฟ้าเปิดดวงเปิดสวรรค์เปิดหลุดพ้นจากวาระแห่งคามาทั้งปวง เจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณโชคชะตาไพ่ Judgment นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าณเวลานี้ถึงกำหนดเวลาดวงของคุณแล้วที่กำลังไปสู่เส้นทางแห่งความสว่างไสวหลุดพ้นจากวิบากเวรกรรมหลุดพ้นจากคามาใดๆหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นวาระแห่งกรรมที่ผ่านมาไพ่ Judgment ตรงนี้เป็นไพ่เหมือนว่าทำดีได้ดีทำดีสมหวังทำดีฟ้าเปิดดวงเปิดสิ่งดีๆเปิดโชคเข้าข้างนะเพื่อนๆบางคนที่ชอบสวดมนต์แผ่เมตตาเนาะ ชอบกรวดน้ำชอบอธิษฐานจิตหรือว่าชอบแบบบางคนก็ไปถือศีลนุ่งขาวห่มขาวบางคนก็ปฏิบัติธรรมเข้าบวชเขาเรียกยังไงอะบวชพราหมณ์อะไรอย่างเนี้ยเนาะไพ่ตรงนี้เนี่ยเป็นไพ่แบบแห่งการหลุดพ้นฟ้าเปิดสวรรค์เปิดดวงชะตาเปิด Judgment วาระแห่งคามาที่หมดไปเนาะ อุ้ยดวงชะตาดีนะเนี่ยใบต่อไปเป็นไพ่ สองเหรียญชีวิตที่มีความลงตัวชีวิตที่มีความ balance ชีวิตที่มีความสมดุล สองเหรียญการเงินที่หมุนเวียนเนาะ ค่าใช้จ่ายต่างๆเข้าซ้ายจ่ายขวามีการจับจ่ายใช้สอยมีเงินทองหมุนเวียนเข้ามามีภาระที่จะต้องจับจ่ายไปแล้วก็มีเงินที่จะต้องหมุนเข้ามาเป็นคนหาเงินค่อนข้างเก่งเนาะ ช่วงนี้เงินจะโฟลว์แล้วหาเงินค่อนข้างเก่งนะสำหรับเกณฑ์ชะตาของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้เนาะหมุนเงินเก่งหาเงินคล่องขึ้นการเงินคล่องขึ้นชีวิตความเป็นอยู่เริ่มมีความสมดุลเริ่มมีความ balance แล้วก็เริ่มมีความไหลลื่นมากขึ้นเนาะ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะหมุนวนเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะหมุนวนเข้ามาในชีวิตของคุณนะใบต่อไปเป็น5ดาบ5ดาบ คุณได้ดาบมาทั้งหมดเลย5เล่มสงครามชีวิตจบสิ้นเนาะชัยชนะ การต่อสู้แข่งขันกำลังจะหมดสิ้นไปเนาะเกณฑ์ดวงชะตาค่อนข้างที่จะ เหมือนว่าโชคเข้าข้างอะโชควาสนาค่อนข้างเข้าข้างคุณนะไพ่ห้าดาบตรงนี้คือชัยชนะความสุขความสำเร็จไพ่ที่ผ่านพ้นเกณฑ์ชะตาแห่งสงครามชีวิตปัญหาเรื่องราวเนาะบางคนก็มีปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะเลยเนาะบางคนมีเรื่องมีปัญหา เขาเรียกยังไงอะ มันเป็นสงครามอะสงครามชีวิตบางคนก็มีปัญหาทางอุปสรรคเรื่องการงานการเงินความรักก็ดีหรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเนาะการทำงานปัญหาองค์กรในที่ทำงานอะไรต่างๆอย่างเนี้ยไพ่ห้าดาบตรงเนี้ยแต่มองเหมือนว่าสงครามกำลังจบสิ้นลงเนาะในวาระสิ่งตรงนี้ Seven of Wands 7ไม้เท้า ไพ่7ไม้เท้าตรงนี้บ่งบอกถึงว่าการต่อสู้การฟันฝ่าต่อปัญหาอุปสรรคการ protect ตัวเองเนาะสร้างเกราะคุ้มกันภัย มีความพยายามสูงแล้วก็ กำลังที่จะก้าวข้ามผ่านต่อบางสิ่งบางอย่างที่ขวางกั้นเนาะเป็นคนมีเขาเรียกยังไงอ่ะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อเป็นคนต่อสู้เป็นคนที่มีความพยายามเป็นคนที่ไม่ได้ย่อท้อต่อโชคดวงชะตาเป็นคนที่ไม่ได้รอกำหนดแห่งฟ้าลิขิตเป็นคนที่ เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ที่ว่าเพื่อรออะไรที่จะให้เข้ามาเป็นคนที่แบบ หยิบจับทำนู่นนี่นั่นเป็นคนพยายามต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินเป็นคนสู้ชีวิตเนาะเป็นคนสู้ชีวิตเป็นคนที่ กล้าที่จะเผชิญเป็นคนที่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าเป็นคนมีความมุ่งมั่นเนาะ Death การจบสิ้นเห็นไหม ไพ่ Death ตรงนี้เป็นไพ่การ Transformer เป็นไพ่การจบสิ้น Death Rebirth นะทีนี้เนี่ยตรงนี้ได้มีความรู้สึกว่า เห็นไหมคุณกำลังจะหลุดพ้นเหมือนที่เต้ยบอกไง Judgment บาใบแรกเลยเป็นผู้ตื่นรู้เป็นผู้ที่มีความสงบในจิตใจ เป็นผู้ที่มีความแบบร่มเย็นเป็นสุขอยู่ภายในใจอะเนาะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเนี่ยได้ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคมาเนาะค่อนข้างแบบ พอสมควรอะแล้วมัน Death อะคือการจบสิ้นจบสิ้นวิบากเคราะห์กรรมจบสิ้นต่อปัญหาอุปสรรคจบสิ้นซึ่งเรื่องราว toxic ชีวิต จบสิ้นซึ่งปัญหาชีวิตจบสิ้นซึ่งวาระแห่ง karma ต่างๆทีนี้เกณฑ์ดวงชะตามีการ transform death rebirth ตรงนี้คือมันการแบบ จบสิ้นกับสิ่งตรงนี้เพื่อเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเนาะไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ Three of Cups 3ถ้วย ข่าวดีเรื่องยินดีการเฉลิมฉลองสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นเนาะบางคนกำลังจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างในเร็วๆวันเป็นข่าวดีมีโอกาสนะบางคนมีโอกาสจัดงานปาร์ตี้งานสังสรรค์บางคนมีโอกาสจัดงานมงคลงานรื่นเริงบางคนมีโอกาสได้ไปร่วมเนาะได้ไปร่วมงานมงคลหรือว่าตัวคุณเองในบ้านของคุณเนี่ยมีโอกาสได้จัด งานกินเลี้ยงสังสรรค์งานเฉลิมฉลองอะไรบางสิ่งบางอย่างในไพ่Three of Cups 3ถ้วยใบนี้เป็นข่าวดีนะสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะ Page of Pentacles เป็นไพ่เด็กถือเหรียญการเงิน การเงินนะจ๊ะโชคลาภเงินทองดวงวาสนาคนอายุน้อยจะให้โชคมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเกณฑ์ชะตาการเงินที่จะค่อยๆดีขึ้น ถ้าการเงินก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีปัญหามีเรื่องสะดุดติดขัดอะไรดูเหมือนว่าการเงินคุณกำลังจะโฟลว์ขึ้นกำลังจะดีขึ้นจากเด็กถือเหรียญกลายมาเป็นราชินีถือเหรียญควีนเหรียญมานะQueen of Pentacles ทีนี้เนี่ยความสุขความสมหวังความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ฐานะแห่งความมั่นคง ไพ่แห่งคือพระราชินีถือเหรียญเนี่ยคนที่นั่งอยู่บนกองเงินกองทองคนที่กำลังจะมีฐานะที่มั่นคงคนที่กำลังจะมีความสุขความสำเร็จคนที่กำลังจะมีความสมหวังไพ่ราชินีเหรียญตรงนี้บ่งบอกถึงว่าการเงินของคุณถ้าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาการเงินหรือว่ามีปัญหาชีวิตที่มันรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงต่อไปนี้ชีวิตคุณจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะชีวิตมันจะมีความสุขความสบายเกิดขึ้น King of Swords เนาะพระราชาดาบมาแล้วก็มา Nine of Pentacles 9เหรียญไพ่เศรษฐีนีไพ่แห่งความร่ำรวยความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงคุณจะเปลี่ยนดวงคุณจะพลิกนะพระพิฆเนศคเนศจตุรถีพระพิฆเนศบอกว่าความสำเร็จ ในชีวิตจะเกิดขึ้นเห็นเด่นชัดเลยคือเรื่องการเงินบางคนจะได้รับเงินก้อนใหญ่ที่ไหลเข้ามาเนาะ Nine of Pentacles เป็นไพ่9เหรียญเป็นไพ่ที่ คือเกือบจะสุดอะของไพ่อะเพราะไพ่มีสุดเลยคือ10เหรียญทีเนี้ย9เหรียญก็คือว่าเป็นเงินจำนวนมากเป็นเงินจำนวนเยอะบางคนเนี่ยดวงชะตาชีวิตพลิกผันเนาะถึงขั้นนาได้เป็นแบบคนที่มีเงินมีทองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยคือแบบบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่โอเคในชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะจบสิ้นไปนะไพ่ Death เนี่ย Death Rebirth ตรงเนี้ยการ Transformer มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเกณฑ์ดวงชะตาเนาะ ทีเนี้ยไพ่9เหรียญเนี่ย สายสัญญาณต่างๆเนี่ย คุณอาจจะเห็นผีเสื้อบ่อยในช่วงนี้คุณอาจจะเห็นนกสีสันสวยงามบ่อยในช่วงนี้นี่คือสายสัญญาณจากจักรวาลนี่คือสายสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือสายสัญญาณจากพระพิฆเนศนะ เนาะภาพสองใบนี้เป็นภาพเด็กถือเหรียญกับพระราชินีถือเหรียญเห็นไหม สองภาพเนี้ยเขาจะมีนกยุง ได้มีความคิดว่า บ้านไหนอะ ถ้าเป็นไปได้นะ หาภาพนกยุงมาติดที่บ้านเนาะนกยุงคือบ่งบอกถึงแบบ อำนาจวาสนา ความโชคดี หาภาพนกยุงมาติดที่บ้านเนาะติดในห้องรับแขกก็ได้หรือว่าติดใกล้ๆโต๊ะทำงานก็ได้เนาะ สายสัญญาณความสวยงามการเงินจะดีขึ้นนะการเงินจะดีขึ้นพระราชาถือดาบเนาะบางคนเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะพระราชาถือดาบบางคนก็มีเรื่องที่จะต้อง จัดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างคุณกำลังจะจัดการกับปัญหาหรืออุปสรรคนั้นได้ด้วยความฉลาดด้วยสติปัญญา ด้วยศักยภาพแห่งแบบ ฝีมือของคุณเองหรืออะไรอย่างเนี้ยเนาะหรือบางคนก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ support ช่วยเหลือนะราชาดาบนะ บางคนก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลือนำทางเนาะถ้าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะมองเห็นพระแม่เนาะพระแม่แล้วก็มองเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนักรบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนักรบวีรบุรุษเนาะบูรพกษัตริย์ต่างๆที่ได้นับถือที่คุณนับถือบูชาเนี่ยเหมือนท่านคอยช่วยเหลือขจัดปัดเป่าอุปสรรคและปัญหาให้คุณนะส่วนเทพที่ประทานโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยเนาะพระแม่เจ้าแม่ต่างๆเนาะเทพที่เป็นสตรีเป็นพระมารดาเนี่ยประทานความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เนาะเลข9เป็นเลขมงคลส่วนเกี่ยวข้องกับคุณเนาะคุณอาจจะมีบ้านเลขที่ที่มีเลข9ติดอยู่เนาะหรือว่าทะเบียนรถคุณอาจจะมีเลข9เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนอาจจะมีเลข9อาจจะเกิดในช่วงเดือน9วันที่9อะไรอย่างเงี้ยเนาะสายสัญญาณนะเลข9มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะ เดี๋ยวขออีก5ใบพลังงานค่อนข้างดีนะพลังงานค่อนข้างดีดวงของคุณเปลี่ยนจริงๆนะถ้าใครเป็นคนที่แบบชอบปฏิบัติชอบสวดมนต์ชอบแผ่เมตตาชอบอะไรอยู่แล้วเนี่ยเลิศเลยเพราะไพ่ใบแรกขึ้นมาเลยเป็นไพ่ Judgment เนาะบางคนจะได้มีงานมงคลงานเฉลิมฉลองบางคนกำลังจะรับข่าวดีบางคนจะได้รับเขาเรียกยังไงอะ ข่าวดีเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละที่เป็นข่าวดีแล้วก็มีโอกาสที่มีงานปาร์ตี้สังสรรค์เกิดขึ้นเนาะ3ถ้วยตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเต้ยขออีก5ใบมาดูกันซิ ขออีก5ใบมาดูกันซิว่า วันคเนศจตุรถีเนี่ยพระพิฆเนศจะประทานอะไรให้กับเราตกลงมาแล้วนะจ๊ะหนึ่งใบอัศวินถือเหรียญเห็นไหม การเงินมานะความมั่นคงทางเรื่องการเงินการเงินมาสิ่งที่คุณรอคอยมานานสิ่งที่คุณหวังมานานสิ่งที่คุณปรารถนามานานเนาะคุณอาจจะปรารถนาความมั่นคงในชีวิตคุณอาจจะปรารถนาเรื่องการเงินแล้วคุณก็รอคอยมันมาค่อนข้างเป็นระยะเวลานานพอสมควร สิ่งตรงนี้กำลังจะเกิดขึ้นเนาะสิ่งตรงนี้กำลังจะเกิดขึ้นความมั่นคงทางเรื่องการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะจ๊ะ 4 5อ่ะ ท้ายสำรับเป็น The Lover The Lover ความรักนะใครที่โสดอยู่อ่ะทีนี้มาดูเลยคนโสดมีโอกาสพบรักนะจ๊ะไพ่ The Lover ขึ้นมาค่อนข้างเด่นชัดไพ่แห่งความรักไพ่แห่งกัลยาณมิตรที่ดีไพ่แห่งคู่ครองเนาะไพ่พลังงานแห่งความรักที่จะเกิดขึ้น Strength เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเนาะเป็นคนฉลาดเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นคนที่ มีสายเซนส์สัญญาณจากจักรวาลที่คุณสามารถเนี่ย ควบคุมแบบ สถานการณ์เหตุการณ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างได้ค่อนข้างดีแล้วคุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวปัญหาอุปสรรคมาค่อนข้างพอสมควรเลยไพ่ Strength พระราชินีข่มสิงโตเนี่ยเป็นไพ่คนที่ผ่านความทุกข์ยากผ่านเรื่องราวชีวิตผ่านปัญหามาค่อนข้างที่แบบโอเคแล้วคุณกำลังจะได้ไปสู่เส้นทางแห่งความสมหวังคุณกำลังจะได้เดินไปสู่เส้นทางแห่งความมั่นคงและความสำเร็จนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้าหนึ่งคทาไพ่หนึ่งคทาตรงเนี้ย การมี passion มีไฟคำอธิษฐานคำร้องขอคำขอพรกำลังจะส่งผล สิ่งตรงนี้เต้ยมีความรู้สึกว่าการงานคุณกำลังจะได้หยิบจับทำอะไรที่ดีสิ่งที่คุณทำมีโอกาสเติบโตเจริญก้าวหน้า คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ หรือมีโอกาสได้เริ่มต้นธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เนาะเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะบอกเลยไพ่ใบนี้เป็น Seven of Swords 7 ดาบ 7 ดาบ แล้วก็มา King of Pentacles ราชาเหรียญเห็นไหม9เหรียญขึ้นตรงกับราชาเหรียญราชินีเหรียญบางคนจะมีคู่ พระราชินีถือเหรียญพระราชาถือเหรียญเห็นไหมไพ่คู่เขาขึ้นมาบางคนกำลังจะมีคู่ที่เป็นคู่ทรัพย์คู่โชค คู่เงินคู่ทองคู่ที่สนับสนุนช่วยเหลือคู่ที่พากันร่ำรวย บางคนกำลังจะได้เงินแบบลับๆก็ได้นะ ไม่รู้อะมีความรู้สึกเช่นเนี้ย เงินลับๆคืออะไรไพ่เจ็ดดาบคือไพ่แห่งความลับไพ่เจ็ดดาบคือไพ่แห่งเบื้องหลังไพ่เจ็ดดาบเป็นไพ่ที่แอบแฝง แอบซ่อน ซ่อนเร้น อะไรทำนองเนี้ย บางคนก็จะได้เงินแบบลับๆ หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ คุณกำลังจะได้รู้บางสิ่งบางอย่างที่ เนี่ยมันอะไรบางอย่างที่แบบ อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังที่คุณยังไม่ได้รู้ มันกำลังจะถูกเปิดเผย คุณกำลังจะได้รู้เนี่ยกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าเจ็ดไม้เท้าแล้วก็ราชาดาบเห็นไหมราชาดาบคือผู้ที่กำลังจะหาความชัดเจน ผู้ที่กำลังจะแบบ เขาเรียกยังไงอะ เปิดเผย เปิดเผยกระชากผ้าม่านออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เป็นไพ่เจ็ดดาบตรงเนี้ยคือเบื้องหน้าเบื้องหลังสิ่งที่แอบแฝงสิ่งที่ซ่อนเร้น สิ่งที่หลบซ่อนสิ่งที่ยังไม่รู้ไม่เห็นเห็นไหมคุณกำลังจะได้รู้ในสิ่งตรงนี้ แล้วการเงินเนี่ย ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาการเงินการเงินคุณจะดีขึ้นจริงๆนะ Death Rebirth แล้วก็มา Nine of Pentacles แล้วก็มา King of Pentacles ตรงเนี้ยราชาเหรียญราชินีเหรียญผู้ที่นั่งอยู่บนกองเงินกองทองบางคนจะเจอคู่ The Lover เป็นไพ่ Tides Deck นะ The Lover ตรงนี้บ่งบอกถึงว่าคู่ทรัพย์คู่โชคเห็นไหมราชาเหรียญราชินีเหรียญแล้วก็ The Lover บางคนถ้าใครเป็นคนโสดนะถ้าใครเป็นคนโสดคุณกำลังจะเจอคู่ที่เป็นคู่ที่เขาเนี่ย สามารถ หนุนดวงกันนะไม่กับระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเสริมดวงหนุนดวงกันแล้วทำให้มีความโชคดีเกิดขึ้นเห็นไหมเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคราชาเหรียญราชินีเหรียญดวงชะตาคุณจะเปลี่ยนแปลงพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย Death Rebirth ตรงเนี้ยการ Transformer การเปลี่ยนแปลงเห็นไหมผีเสื้อ9เหรียญผีเสื้อคือการถ่ายเห็นไหมคือพลังงานของผีเสื้อเนี่ยถ้าทรายของผีเสื้อนี่คือจริงๆเนี่ยเขาจะเกิดมาเป็นแบบเขาเรียกยังไงอะเป็นรังเป็นหนอนแล้วก็ค่อยพัฒนาเป็นมีปีกมีอะไรแล้วก็ลอกคราบแล้วก็บินได้เห็นไหมคือการ transform อ่ะการลอกคราบตัวเองเพื่อไปสู่สิ่งที่แบบเป็นอิสระเสรีบินได้อย่างสวยงามมีความเป็นสง่าราศีในแบบ ในรูปแบบของตัวเองคือผีเสื้อเห็นไหมจากที่เป็นหนอนแล้วก็พัฒนาการไปเรื่อยจนมีปีกสวยงามแล้วก็บินไปแบบไปให้ผู้คนได้เชยชมได้เห็นศักยภาพแห่งความสวยงามตรงนี้พลังงานของคุณตรงนี้กำลังจะเป็นแบบนั้นดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนนะคือดวงจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเต้มองว่าจากคนที่เป็นแบบ คือสมมุตินะจากคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จก็จะอาจจะประสบความสำเร็จไปในทางที่ดีหรือจากคนที่มีฐานะระดับนี้ก็มีโอกาสฐานะขยับขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมั่งคั่งร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเจิดจรัสมีออร่าแล้วสวยงามเห็นไหมอย่างสง่าผ่าเผยในสิ่งตรงเนี้ยคุณมีโอกาสนะที่กำลังจะได้หยิบจับหรือเริ่มต้นทำธุรกิจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วสิ่งตรงเนี้ยมันนำมาซึ่งการเงินที่ดีเลยนะราชินีเหรียญแล้วก็หนึ่งไม้เท้าหนึ่งคทาตรงเนี้ยมันบ่งบอกถึงว่าความสำเร็จเนาะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้เห็นคุณจะได้รู้เพราะไพ่เจ็ดดาบตรงเนี้ยเห็นไหม เบื้องหน้าเบื้องหลังบางสิ่งบางอย่างราชาดาบเนี่ยตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยเจ็ดดาบตรงเนี้ย คุณกำลังจะได้รู้ในสิ่งที่คุณอยากจะรู้คุณกำลังจะได้เห็นในสิ่งที่คุณอยากเห็นเนี่ยก็คือว่าบางคนเนี่ยมันมีอะไรที่แบบเคลือบแคลงระแวงใจมีเรื่องที่แบบยังค้างคาอยู่ในใจอ่ะตรงเนี้ยคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยเนี่ยคุณกำลังจะได้รู้จะได้เห็นในสิ่งตรงนี้แล้วตรงเนี้ยมันจะเปิดเผยเนี่ยเห็นไหมมันจะเปิดเผยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในกำมือของคุณมันจะอยู่ในมือของคุณแล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จและความสมหวังเนาะพลังงานไพ่ของคุณค่อนข้างดีนะวันคเนศจตุรถีเนี่ยขอพรเนาะขอพรกับพระพิฆเนศขอพรพระแม่ลักษมีเนี่ยวิธีขอพรนี้ขอพระพิฆเนศก่อนแล้วค่อยไปขอพระแม่ลักษมี หรือถ้าคุณไม่ได้นับถือ องค์เทพต่างๆที่เต้ยได้เอ่ยมาเนี่ยคุณนับถืออะไรก็ช่างเนาะคุณขอพรเนี่ยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะแล้วขอพรตรงเนี้ยเต้ยแนะนำเพิ่มนะขอพรพระพิฆเนศขอพรพระแม่ลักษมีแล้วก็ขอพรพระแม่อุมาเพราะว่าพระแม่อุมาหรือพระแม่ปราปตีเนี่ยก็คือว่าเป็นพระมารดาเป็นแม่ของพระพิฆเนศส่วนพระแม่ลักษมีกับพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพที่ขอพรคู่กันเพื่อให้ประสบความสุขความสำเร็จความสมหวังและความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้ 19 กันยายน 2566 เนี่ยเป็นวันคเนศจตุรถีเนาะในสิ่งตรงนี้พลังงานเปิดมาค่อนข้างดีนะพลังงานทรายของไพ่เนี่ยมีเลข9มี9เหรียญขึ้นมามีราชาเหรียญราชินีเหรียญเพราะฉะนั้นการเงินคุณจะดีขึ้นชีวิตคุณจะดีขึ้นความเป็นอยู่คุณจะดีขึ้นแล้วช่วงนี้ นะช่วงนี้เนี่ยพลังงานของคุณเนี่ย จะถูกโฉลกกับเลข9เลข9เป็นเลขแห่งความก้าวหน้าเลข9เป็นเลขของพระเกศเห็นไหมเลขของพระเกศพระเกศคือขุมทรัพย์พระเกศคือการเงินพระเกศคือคลังสมบัติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือทรายสัญญาณเลข9เลขของพระเกศเนี่ยคือ ไม่รู้นะถ้าคุณเห็นเลข9บ่อยๆหรือว่า บังเอิญอายุคุณลงท้ายเลข9พอดีปีนี้หรือว่า บ้านเลขที่คุณมีส่วนของเลข9หรือบ้านเลขที่คุณบวกกันแล้วเนี่ยรวมกันทั้งหมดเลยได้เป็นเลข9อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าป้ายทะเบียนรถเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าวันเกิดเดือนเกิดอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับเลข9หรือถ้าเป็นเคล็ด เราก็เขียนเลข9ใส่กระเป๋าตังค์ไว้ก็ได้เนาะเพราะเลข9เป็นเลขของพระเกศหรือว่าตั้งเขาเรียกยังไงตั้งให้เป็นส่วนประกอบหนึ่งในตัวเลขของรหัสบัตร ATM รหัสอะไรต่างๆของคุณก็ได้สมมติคุณตั้งเลขนู้นเลขนี้ก็ให้มีเลข9เป็นตัวประกอบด้วยเป็นส่วนประกอบด้วยใน 5-6 ตัวในตัวเลขกลุ่มเลขของคุณทีนี้เนี่ยเลข9คือเลขที่แบบว่าสมมตินะเลขทรายของเราอ่ะอย่างเราเกิดวันนี้วันนี้เลขเราถูกโฉลกกับตัวนี้ตัวนี้แล้วมันขาดไปตัวหนึ่งเอาเลขอะไรมาเสริมดีไม่รู้จะเอาเลขอะไรมาเสริมก็ใส่เลข9ไปเพราะเลข9คือเลขของพระเกศเป็นเลขของพระเกศพระเกศคืออะไรคะคลังสมบัติการเงินความโชคดีนะโอเคนะประมาณนี้นะคะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะขอให้แสงบารมีแห่งพระศรีมหาคเนศในวันคเนศจตุรถีในวันพรุ่งนี้19กันยายนเนาะขอให้เพื่อนๆทุกคนจงสุขสมหวังขอให้พระพิฆเนศจงประทานความราบรื่นความมั่งคั่งความสมบูรณ์และขอให้พระพิฆเนศจงขจัดปัดเป่าปัญหาและอุปสรรคให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ